หันทะมะยัง ปะฏิจจสมุปปาทะธัมมะปะถัง ภะณามะเส อิธะ ภิกขะเว อริยะสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มะนะสิกะโรติ อิมัสมิง สติ อิทัง โหติ อิมัสสุปปาทา อิทัง อุปปัชชติ อิมัสมิง อสติ อิทัง นะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทัง นิรุชฌชติ ยะทิทัง อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามรูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติอวิชชายเตววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธอุปาทานะนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปะริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ